หันมานิดนึง หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ แม่ก็จะพาพี่ไทยกับพี่ทันนะคะ มาประดิษฐ์เรือจากฝาขวดน้ำนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆมาดูอุปกรณ์กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างน้องทันหยิบสิมีอะไรครับ
มีขวดน้ำ
มีฝาขวดน้ำนะคะ ฝาขวดน้ำ
แม่หยิบฟัง
เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาสีอะไร แล้วก็จะมีกระดาษเป็น
หนูเอาสีเขียว
อุปกรณ์เสริมนะครับ มีกระดาษ
แม่คะหนูเอาสีเขียว
เราสามารถตัดเป็นรูปทรงต่างๆ ได้สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม ได้ค่ะ เราก็จะมีเรือสีต่างๆนะคะ
ไม่เจอนี้ไม่พูด
อุปกรณ์ อันนี้ก็คือโอเคพี่ไทยนั่งลงพี่ไทยนั่งลง
ไม่พูดเลย ไม่พูดอันนี้เลยเหรอ
โอเค พูดครับ อันนี้ก็คืออะไรครับ แป้งโดหรือดินน้ำมันเราสามารถนำมาใช้ได้นะคะ แต่วันนี้คุณแม่ไม่มีดินน้ำมันเนาะคุณแม่ก็จะใช้แป้งโดแทนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็น
แม่แม่ลืม อ๋อไม้จิ้มฟัน
โอเค ไม้จิ้มฟัน แล้วก็จะมีกระดาษนะคะกระดาษสีต่างๆ
แล้วก็
เราสามารถเลือกได้เลย ถ้าเราชอบสีไหนเราก็สามารถเลือกสีนั้นได้เลยกรรไกร
กรรไกร
แล้วก็กาวสองหน้าแบบบางนะคะ หรือถ้าท่านใดไม่มีกาวสองหน้าแบบบาง เราก็สามารถใช้เป็นกาวที่เป็นน้ำได้นะคะ เด็กๆ
แล้วก็กาวน้ำแล้วก็กาวลื่น
โอเค
กาวลื่นกับกาวน้ำ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะคะ
แม่ที่โรงเรียนพี่ใช้กาวลื่น
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าขั้นตอนทำยังไง อันนี้คือคุณแม่ตัดเป็นรูปทรงแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เพื่อเด็กๆ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆทำเองก็อาจจะช้าเนาะ แต่ว่าเราสามารถไปทำเองได้นะ ให้ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ
สอนได้
สอนแล้วก็คอยดูแลนะคะ เพราะว่าการใช้กรรไกรเองอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ
และพวกพี่ทำได้
โอเคอ่ะเราหยิบฝามา น้องทันหยิบฝามา น้องทันจะเอาเรือสีอะไรครับ
พี่สีเขียวเลย
สีเขียว อุปกรณ์นะคะ การอุปกรณ์นะคะ
สีเขียวกับเขียวเลย
โอเค อ่ะ
ไม่เอาสีชมพูได้ไหม
เอาสีอุ้ยน้องทันขยับ
พี่เอาสีชมพูเลย
ระวังหล่นนะคะอันนี้ขยับมาก่อน
เฮ้ยพี่เอาสีดำได้ไหมอ่ะ
อันได้สีดำไม่มีค่ะลูก มีฝาสีน้ำเงิน สีเขียว สีชมพูนะ ฝาที่เรามีอยู่ตอนนี้ เราสามารถปั้นแป้งโดนะคะ เป็นวงกลม
แม่มีเอาพี่ปั้นเป็นนะ
อ่ะพี่ไทยปั้นเป็นวงกลมแล้วใส่ฝาลงไป
แล้ว
ทำเลยดิ
พี่เล่นบ่อยแป้งโดย
น้องทันปั้นสิคะ ปั้นไปเลย ไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เลอะค่ะ ปั้นไป
นี่ทำแบบนี้ก็ได้นะ
ปั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแค่พอให้มันยัดฝาได้นะคะ เด็กๆพอเราได้รูปทรงแล้วเนาะเราก็มายัดใส่ฝาขวดที่เรามีแบบนี้นะคะ นี่เรามายัดนะคะ
แม่แบบนี้หรอ
ใช่ครับ
แม่
ยัดลงไปเลยโอเค แล้วก็บีบให้มันแน่นๆนะ แน่นๆฝาขวดนะครับ นะครับ เราเลือกเลยค่ะลูกว่าเราอยากได้เรือสีไหน
แม่แน่นพอยัง
เราก็จะมาลอกกาวออกนะครับพอแน่นบีบให้มันเสมอกันแล้วใช่ไหมน้องทันเสมอกันหรือยังครับ
แม่ แล้วเอากาวสีดำ
โอ้น้องทันก็ทำได
อ้าว แม่ทำไมพี่ไม่มีกาว
้ อันนี้ไม่มีครับนี่ตะกร้านี้ครับ ใช้ตะกร้านี้ ใส่หน้าที่มีอยู่แล้วนี
พี่เอาอันนี้ได้ไหมอ่ะ
่ อ่ะได้ครับเราชอบสีไหนเราเลือกสีนั้นเลยน้องทันเอาสีน้ำเงินไหมครับ เราก็จะลอกกาวออก
แม่ลอกยังไงอ่ะ
นี่ค่อยๆลอกออกแบบนี้น้องทันหยิบไม้จิ้มฟันมา ลอกกาวออกแบบนี้นะครับหยิบไม้จิ้มฟันมาครับ นี่แปะลงไป แปะลงไป สามารถม้วนพับมาแบบนี้ได้ โอเคไหมครับ
แม่เอาทำไง
น้องไทยก็เอาไม้จิ้มฟันมา เดี๋ยวน้องทันถือไว้ก่อนนะเอาไม้จิ้ม
มันที่มือ
หนึ่งครับหนึ่งชิ้น
แม่เหลือประเทศไทยเลย
ใช่ นี
ทำอะไร
่ เราก็จะได้แบบนี้แล้วเรือเป็นรูปวงกลมนะครับ
เดี๋ยวนะ เออ
แล้วค่ะหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาโน่ไทยไม่พูดคำนั้นนะครับ
สูบบุหรี่ ไอ้เหมือนลูกอมเลยยำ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 สี่เหลี่ยม
ของคุณแม่เป็นแบบนี้นะ สี่เหลี่ยมสี
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ใช่เก่งมากเราก็สามารถเรียน
สี่เหลี่ยมไอ้เหมือนธงเลย
แม่ครับ
เป็นธงชาติไทย
ครับ
แม่ครับ
เลย
นี่
แม่ครับ
เราหยิบฝาขวดน้ำของเราขึ้นมา
แม่ครับสี่เหลี่ยมเหมือน
แล้วก็ทำแบบนี้ใช่ไหม
แล้วก็จิ้มไปที่ตรงกลางเลยน้องทันหยิบฝาขวดน้ำขึ้นมาหรือยัง
สี่เหลี่ยม
ออกกำลังกายเย้
จิ้มไปเลยไม่ใช่ นี่เอามาตั้งเรียงไว้โอเคจิ้มยังครับ จิ้มใส่ตรงกลางเลยลูกใส่ตรงกลางไว้
จิ้มแล้วเอ้ยทำไมพี่จิ้มไม่ตรง
โอเคจิ้มตรงๆระวังมันจะติดมือเพราะมันมีกาวสองชั้นอยู่
เฮ้ย
มันมีกาวสองหน้าอยู่
แหม
โอเคไหมคะ นี่เราก็จะได้แล้วนะ ตั้งเรียงกันไว้มาทำกันให้เสร็จๆเลยทำกันเยอะๆเลยเราจะได้มีเรือไปลอยน้ำเยอะๆเนาะ
แล้วพี่ก่อน
โอเคไหมคะ
ลอยกระทงเหรอ
แล้วเอาสีเขียว
ได้เลยแล้วแต่เราชอบเลยเราอยากได้สีไหนเราสามารถประดับตกแต่งได้เนาะ
สีเขียวดีกว่า ทำไงต่อ
ปั้น
แม่ขาว
ครับ มาเร็วเรามาปั้นกันนะครับ นะ ว้าว
พี่ทำไม่สวยกว่านี้
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องทำให้นี่ก็ได้ทำให้มันพอดีเห็นไหมคุณแม่ทำเสร็จแล้วเร็วมากเลยนะเป็นการประดิษฐ์ที่เร็วมากเลยนะคุณแม่ก็จะเอาสีดำนะตอนนี้
แม่ไหนของฉันเนี่ย
พี่ท่านจะเอาสีอะไรครับสีเหลืองไหม โอเคไหมครับ
สีทอง
สีทองเหรอสีทองไม่มีมีแต่สีเหลืองพี่ไทยลอกได้แล้วใช่ไหมกาว
ยังเลย
อ้าวเมื่อกี้ใครลอกให้แม่ลอกให้ใช่ไหม
ไม่พี่ลองได้เลย
โอเค
เฮ้ยแม่
ติดอย่างนี้นะ นี่ติดอย่างนี้
มันเยอะเกินอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเอาออกมาได้ครับแล้วก็พับตรงกาวที่มันมีกาวอยู่
ไม่เป็นไร ได้แล้วได้
ยัดเข้าไป
ประหยัดได้อยู่
นี่นะคะเด็กๆเห็นไหม
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
พี่ไทยทำดีๆเร็วๆรีบทำรีบประดิษฐ์แล้วเราจะมาดูว่ามันลอยน้ำได้ไหมนะ
แล้วก็จิ้มอันนี้จิ้มใช่ไหม อันนี้ทำไงต่อ
ครับเอานี้มาลอกกาวแล้วก็ติดไม้จิ้มฟันไงเนี่ยเห็นไหมเด็กๆเห็นไหมคะ
พี่ไปรวมกลม
อันนี้เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมเนาะที่คุณแม่ติดกาวสองชั้นไว้แล้วนะติดกาวสองหน้าไว้แล้ว
พี่ไปรวม พี่ไปรวมกลมเหมือน่เดิม
นี
ไม่ใช่เอ้า
นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ
แม่ มันเป็นแบบเนี้ย ยี่ฉี่ก่อนแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้
ก็หนูฉีกแรงเกินไป
ไม่แรง
ติดด้านข้างก็ได้และสามารถม้วนพับได้
แม่
นี่เอาใส่ตรงนี้
นะ
ทำอย่างนี้ครับ
แม่
แล้วก็พับเข้ามา นี่ว้าวน้องทันทำเสร็จแล้ว ว้าวลำที่สองของน้องทันเสร็จแล้วนะทุกคน
อันที่สามของพี่
โอเค
ดาว
นี่ของแม่
ตามพี่ตาม
เอาสี
เว้ย
ตามพี่ตามหนู
น้องทันต้องหยิบฐานมันไม่ใช่หยิบที่ตรง
พี่เอาสีชมพูมัน
ป้ายมัน น้องทันต้องหยิบตรงฐานนะจับอย่างนี้โอเค
แม่นี่
ตั้งไว้ที่โต๊ะตัวเอง
เอาดินเบาก่อน
วางตรงนี้ครับวางตรงนี้ครับโอเค
ตาเบีย
นี่เราก็จะได้เรือรูปทรงต่างๆนะตามที่เราชอบเนอะเด็กๆเนาะ
แม่จะได้ เอาอีกไหม
เอาอีกครับเอาให้มันก้อนพอดีกะให้มันพอดี
เอาอีกไหม
มาเร็ว
หนูหยิบไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแม่หยิบให้ <laughs> พอน้องทันไม่สะดวกใช่ไหมใส่ชุดสไปเดอร์แมนใช่ไหมครับ
แม่
ครับ
พอยัง
เร็วๆเร็วๆน้องทัน เร็วๆ ทำดีๆทำดีๆนั่งให้เรียบร้อย
อันนึง
สีเขียวอีกเจ
แล้วแต่เราชอบเลยลูกว่าเราจะเอาสีไหนเราจะสามารถทดสอบได้ด้วยว่าฝาแต่ละชนิด
แม่
เอ้ยมา
เนี่ย สามารถลอยได้ดีหรือเปล่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แม่
ไม่มีปัญหาอะไรแล้วตอนนี้ เราสามารถดูได้ว่า ของเราเนี่ยลอยได้เยอะไหม
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป มาเร็ว
วิ่งวิ่ง ลอกอันนี้เหมือนเดิมใช่ไหม
นี่เห็นไหม
สีดำไม่มีนี่ไง
เห็นไหม
ใส่
โอ้ คุณแม่ทำเสร็จแล้วอ่ะเร็วๆเร็วๆช่วยกันประดิษฐ์เร็วๆนี่อันนั้นเราต้องช่วยกันเยอะๆคุณแม่เอาเป็นผู้หญิงแม่เอาสีชมพูลองดูสิสีชมพูจะลอยได้ไหมนะ เหมือนกันเลยใช่ไหมลูก สีชมพูจะลอยได้ไหมน้องทันได้หรือยัง ใส่หรือยังอ้าว
แม่
ติดไม้เองติดไม้เอง วางก่อนวางนี้ก่อน
แม่อันนี้ของเรียนเหรอ
ครับครับอ่ะน้องทันติดไม้เองนี่อ่ะน้องทันติดไม้เองติดตรงนี้พับมา พับ
แม่
พับนี้
แม่
โอเค
แม่ครับ
บีบลง อ่ะจิ้มลงเลยอ่ะทำให้มันพอดี
ครับแม่ของเรียนเหรอ
ครับลูก ไม่ต้องร้องครับไม่เป็นไร เร็วๆนะ มีสีอะไรได้บ้าง
แม่ครับของหนูต้องเป็นสีเขียว
สีไหนก็ได้ เอาที่เราถนัดเลย เราจะทำเป็นรูปวงกลม รูปครึ่งวงกลม หรือรูปอะไรก็ได
แม่ เส้ร็จแล้ว
เนาะ รีบทำเลยนะ เราจะมาดูว่าเรือของเราจะมีลำไหนจมไหมหรือลอยน้ำได้ไหม
แม่
อ่ะ
สีชมพูหมดแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรครับ เอาสีไหนก็ได้ เอาสีเท่าที่มีอะลูก
สีชมพูของแม่ยังไม่หมด
อ้าว ของน้องทันนะเสร็จแล้ว มาตั้งไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ
เรียกสีเหลืองถ้าเรียก
อันไหนก็ได้ อันไหนก็ได้นี่สีเขียวไงลูก
เราจะตั้งสีเขียว
โอเค
แม่อันนี้พี่ไม่ได้ปานหรือพี่ลืม
อือฮึ น้องทันอ่ะ
เอ๊ะป้าเด็กสีเหลือง
โอ๊ย
ทำดีๆครับ
แม่แม่ช่วยด้วยจะหัวทิ่ม
อ่ะ น้องทันเอาสีชมพูมั่ง เปลี่ยน ทัน
ถ้าเราได้สีเขียวอ่ะ
ไม่เอา เราจะเอาสี
สีอะไรเอ่ย
เราจะเอาสีฟ้า
โอเค เอาออกมาได้
สีฟ้ามัน
เอาสีชมพูไว้ให้คุณแม่อ่ะ
เยอะ สีฟ้ามันเยอะ
แม่ ทำยังไงต่ออ่ะ
ลืมแล้วเหรอ ทำยังไงต่อ
นี่เหรอ
เราหยิบฝามา แล้วก็วางไว้ แล้วก็ปั้นดินน้ำมันนะคะ ขั้นตอนก็มีอยู่แค่นี้ จะปั้นดินเบาแป้งโดหรืออะไรก็ได้นี่ ดินน้ำมันแบบนี้ ให้มันได้แบบนี้นะ เด็กๆนะ
ปาตาดีที่
แล้วก็เลือกสีใบพัดที่เราอยากได้มาเลย นะลูกนะ เลือกสีใบพัดที่เราอยากได้ กดลงไปให้แน่นๆครับบิทัน แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเนี่ย
แม่มันแตก
มาทำอย่างนี้ ติดอย่างนี้
พวกเรามันแตก
ติดกาวไว้แล้ว แล้วก็มาพับ
แม่
เสียบลงไปเลย ว้าว พี่ไทยติดผิดด้านหรือเปล่าอันนี้
แม่ไหนบีฮัน
ผิดด้านอะไรเรา
ผิดด้าน ไม่ work
แม่ครับไหนของบีฮัน
นี่ต้องเป็นแบบนี้ โอเค
แม่ไหนของบีฮัน
มีทันเลือกเลย มีทันอยากได้สีอะไร
แม่เอา แม่ดินเบาให้หน่อยจะไม่เอา
สีฟ้า
อ้าว หยิบไม้มาครับ หยิบไม้จิ้มฟันมาครับ เร็วๆ
ไม่มี
นี่ไง
แม่แค่นี้พอไหม
นั่นแค่ชุดแฉ
แค่นี้พอไหม
พอครับ ได้หมดเลยลูก อ่ะ เสียบลงไป
แม่หนูเรียกเอง
ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วของเราเนี่ย เรือเราเยอะไปหรือเปล่า
แม่ไหนของบีฮัน
ตั้งได้เลยครับ จะตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เร็วดินเบาใกล้หมดแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวแบ่งคนละรอบนะ
อีบอมันจะหมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะ ได้คนละ1ชิ้น ทำได้อีกคนละ1ชิ้น หมดแล้ว แป้งโดเราหมดแล้วนะคะ ถ้าเราอยากประดิษฐ์ต่อเราก็สามารถนำแป้งโดมาทำต่อได้เพิ่ม แต่อันนี้ของคุณแม่เฟิร์สหมดแล้วเนาะ โอเคไหม เอาเปลี่ยนเป็นเรือสีชมพูดีกว่าของแม่ พี่ไทยก็เอาสีเขียวสิลูกจะได้มีสีนี้
เราอยากเอาสีเขียว
ไม่เอา
อ่ะสลับกับพี่ไทยอ่ะ พี่ไทยเอาสีน้ำเงินไป นี่เอาไง โอเคฝา โอเคสีน้ำเงินเนาะ ได้แล้วใช่ไหมอ่ะน้องทันเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็วมาดูซิจะเทสกันแล้วนะ น้องทันเอาธงสีเหลืองไหม
เอา
อ่ะคุณแม่ลอกกาวให้บีทันแล้วบีทันไปติดไม้เองนะลูกนะ พี่ไทยเก่งพี่ไทยลอกกาวได้ทุกอันเลย อ่ะติดไม้เอง
ไม่
ติดตรงๆ
ไม่
ติดตรงๆอ่ะจับ พับเข้ามา อย่างนี้โอเค
แม่ครับเข้ามาแบบนี้เหรอ
ครับ
เดียวเดียว แม่เราจะใส่อะไรเลย
ทำดีๆ
แม่ แม่จะติดสองข้าง
นี่เห็นไหมมัน
แม่ครับเหมือนเมียเลย
ครับอ่ะ เสร็จแล้ว
แม่ไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไรครับอ่ะนี่ไม้
แม่ท่านเสร็จแล้ว
ไม้ โอเค เดี๋ยวเรามารวบ
อีท่านอาติเขียบมาเหมือนกัน
รวมอุปกรณ์เราเข้าด้วยกันนะคะ จะได้ไม่เกะกะทางของเรา
แม่ไม่เสร็จเลย แม่เดียว เย้
โนโนน้องทานทำดีๆ
แล้ ว
น้องทานอันเร็วๆเดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์ให้แล้วนะ
แม่เอาฝามาหน่อย
นี่อ่ะ
แม่ทำไมคะ แม่หนูหมดแรงแล้ว
Farmyard friends are full of luck.
แต่อันนี้
สีเหลืองเนาะ
ของพี่ฮันเหรอ
เดี๋ยวนะ
แม่จะไปเลย
วางครับใจเย็นๆอย่าพึ่งเดี๋ยวคุณแม่ยกน้ำขึ้นมาให้อ่ะเราก็เก็บอุปกรณ์อันนี้ฝาที่เราสะสมมานะเพื่อนๆเก็บไว้ข้างหลังก่อน
แม่คะ
ครับอ่ะขยะทิ้งถังขยะให้เรียบร้อย
อันนี้สี เหลือง
ใจเย็นๆน้องทันไม่หยิบแบบนี้น้องทันไม่หยิบแบบนี้คุณแม่บอกว่าให้หยิบฐานใช่ไหมคะถ้าหยิบแบบนี้มันมีโอกาสที่จะหลุดได้นะเด็กๆโอเคถอยก่อน
แบบไหนแบบไหน
ต้องหยิบฐานตรงนี้ฐานตรงฝาขวด ตั้งไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดเรียงใจเย็นๆนั่งที่ให้เรียบร้อยครับ
แม่คะ ไม่เอาหนูเลย
นั่งที่ให้เรียบร้อย
ไม่อยากเอาลงแล้วอ่ะ
อ่ะ ใจเย็นๆอย่าพึ่งเดี๋ยวเราจะยกน้ำขึ้นมาข้างบน
แม่คะให้
อ่ะแบ่งกันแบ่งกัน
ของให้เป็นสีฟ้า
แบ่
อ้าวพี่เอาสีดำไม่ใช่เหรอ
งกันครับ
นี่ ไทย
พี่เอาสีดำเลยพี่เอาสีดำ
แบ่งกันครับไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
แล้วเนี่ย
แบ่งให้เท่าๆกันมีคนละกี่ชิ้น1
เฮ้ย
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18โอเค18ชิ้นทั้งหมด
แม่หนูเอา
ได้คนละ9ชิ้นนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค
ห้า
มา เคยัง
เทแล้ว
นี่นะ
น้องพี่อารมณ์
คน ละ9ชิ้นเรียบร้อยแล้วท้ายอย่าเพิ่งครับ เดี๋ยวคุณแม่จะจัดเรียงอันนี้ไว้ให้ เอาไว้ข้างหน้าเลยโชว์เพื่อนๆเลยของเราเสร็จแล้วเอาเรือของเราโชว์เพื่อนๆเลยสวยงามมากนะเพื่อนๆนะของพี่ทันของพี่ไทยนี่เป็นแบบนี้นะเรือจากฝาขวดนะคะ
ให้ปิดแล้วนะ
มา ตั้งโชว์ไว้ข้างหน้าเลย
พอแล้วมันเยอะ
น้องทันมาเร็ว
ไม่หาอารมณ์อ่านแล้วอ่ะ
ไม่เอาเอา
ใจเย็นๆน้องทันมา
เอา
น้องทันมา
เฮ้ย
ดูพี่ไทยทำดีๆ
เฮ้ยเว้ยทำไมเจ๊
ถอยก่อนคุณแม่จะยกน้ำขึ้นมาให้นะ
เอาไปเลยจับจับ
เรายกน้ำทะเลมาวางไว้กลางบ้านแล้วเพื่อนๆนี่นะ น้ำทะเลของเราจะวางอยู่กลางบ้านแล้วนะทุกคน เพื่อนๆระวังนะน้องๆหนูๆระวังนะระวังน้ำหกอย่าให้เลอะบ้านนะคะ
อาติ
ต้องช่วยๆกันดูนะคะไหนลอง
ไป
อุ้ยเรือจมเหรอคะ เรือมันจมเหรอคะลองดูซิเทสดูว่าเรือลำไหนจม แสดงว่าฝาเราไม่แข็งแรงหรือเปล่า
แม่เคย แม่ไทยไปทิ้ง
คือ ไม่ต้องทิ้งค่ะไม่ต้องทิ้งไม่ต้องทิ้งนะคะ
ให้ไปทิ้งแล้วอ่ะ
ว้าวมันสามารถเทสได้ว่าฝาไหนแข็งแรงฝาไหนไม่แข็งแรง
แบบนี้เหรอ
ค่อยๆลงอันนี้จมใช่ไหมแสดงว่าฝาสีเขียวมันไม่แข็งแรงนะใช่ไหมเราก็เอาออกเอาวางไว้ด้านข้างฝาไหนไม่แข็งแรงเราวางไว้ด้านข้าง
ไทยฝาสี
ดูสิว้าว
ไอ้
ฝาสีเขียวมันจมใช่ไหมแสดงว่าฝาบางๆเนี่ยไม่สามารถมาทำเป็นเรือได้เพราะมันจะทำให้เรือเราจม
อันนี้ แม่ แม่
ชมพูดิชมพูดิ
ชมพูก็น่าจะจมนะ เดี๋ยวลองเทสกันสิ
เอ้ย
จมเหมือนกัน
โอ้โห
มันบางไงลูกอันนี้มันบางไม่ต้องเอาลง
อันไหนไม่มองมั่งเหรอ เดี๋ยวนี้เหรอพี่มี
น้องทันมันบางอันนี้มันบาง
เอ้ยอันนี้ก็วางโอ้โหสีดำ สีดำนี่โอ้โหสี
สีชมพูอ่ะ
ดูวันนี้เนี่ยน้องทันเอาหนาๆอันนี้บางครับอันนี้ลงไม่ได้ถ้ามันบางเราจะมีวิธีแก้ไขยังไง
เหลือง เนี่ยนี่บางไหม แม่นี่บางไหม
ไม่บาง
แม่คะ
ค่อยๆวางค่อยๆวาง
สีฟ้าบังอีกแล้ว
อ้าว
อ้าวเหรอ จมหมดเลยเหรอ
เออ
แสดงว่าฝาของเราไม่หนาพอหรือว่าน้ำหนักเรือของเราอ่ะอาจจะบรรทุกเยอะเกินไปใช่ไหมเพื่อนๆเราต้องมีวิธีแก้ไขใช่ไหมรอก่อนนะครับ
อย่าบอกนะว่าเช็ดกระดาษเปียกอ่ะ
นะ
อย่าบอก
เอาละค่ะเด็กๆนะคะเมื่อกี้เนาะเราจะเห็นได้ว่า เฉพาะฝาขวดเนี่ยมันจะลอยไม่ได้นะคะมันจะลอยเองไม่ได้
มันจะบาง
เราก็เลยแก้ไขปัญหาโดยการนำโฟมมาเป็นฐานรองไว้ข้างล่างนะคะเดี๋ยวเราลองมาเทสกันนะคะ
นี่
ว่าว้า ว
อันนี้ก็เปียกพี่ด้วยพี่ทำเมื่อกี้
ทำดีๆนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยว
ลอยกระทง
มันจะทำให้เห็นว่าฐานโฟมเนี่ยกับอันเนี้ยต้องมีความ balance กันนะคะ
แม่ลอยได้
ถ้าฐานเล็ก แล้วน้ำหนักเรือเราเยอะมันก็จะทำให้เรือเราคว่ำเนาะ
ไหนฮะมันลอยได้ปะมีหลอดแม่ลอยได้
เห็นไหมโอ้ไม่ได้เลยเห็นไหมถ้าฐานมันเล็กกว่ามันก็จะทำให้เรือเราคว่ำ
แม่แต่ฟอร์มมันไม่ดีเลยนะดูดิมันจะทำให้ออกเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
แม่ลอยได้ เว้ย
เราเทสซิว่าเรือเราลอยได้กี่ลำ
สองอัน
พี่ไทยค่ะ เด็กๆไหนลองมาดูซิเดี๋ยวคุณแม่จะขยับกล้องมาให้เพื่อนๆดูนะ
ทำไมเราไม่ผูก โอ้
เห็นไหมเอ
ใครมีทำมาเมื่อกี้มันลอยเองด้วย
่ย
ใครมีทำเฮ้ยยัง
เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าแค่ฝาขวดเนี่ย มันไม่สามารถที่จะลอยได้นะเพราะว่า
อะไร
เราบรรทุกน้ำหนักมากเกินไปใช่ไหมเหมือนเรือลำนึงอ่ะถ้าเราบรรทุกคนเยอะๆมันก็จะทำให้เรือเราคว่ำได้ เราแก้ไขวิธีโดยการเอาโฟม
ถ้าเรือโบ๊ท
มาลองตรงฐานมันแต่คำว่าฐานเนี่ยฐานโฟมต้องมีขนาดใหญ่กว่าลำของเรือนะไม่งั้นมันก็จะทำให้เราจมได้อย่างอันเนี้ยฐานมันเล็กกว่าใช่ไหมเล็กกว่าด้านบนมันจะทำให้เรือจมแบบนี้ค่ะ
อันนี้ใส่ อันนี้จมไปหนึ่งครับแม่
แต่ถ้าฐานมันใหญ่อย่างเงี้ยฐานใหญ่ก็จะสามารถรับน้ำหนักของผู้โดยสารได้ใช่ไหม เนี่ย
ไอ้ถอดได้ด้วยหวานเจี๊ยบ
ใช่ไหมคะต้องค่อยๆจิ้มแต่ถ้าคนกระทืบกระทืบก็สามารถทำให้เรือของเราเป็นยังไงคะคว่ำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
เอ้ย แล้ว
ดูซิไหนอันนี้ฐานเล็กหรือเปล่าลองก่อน
แม่นี่ขาเล็กอีกแล้ว
นี่เห็นไหม
โอ้ ตอนนี้พี่ขาดไปหนึ่งอ่ะ
อันนี้ไม่ขาดเลย
มันขาเล็กไงอันนี้มันหลุดเองอ่ะ
ถ้ามันเจอคลื่นแรงๆอ่ะเห็นไหม
อันนี้ถ้ามันอยู่ในน้ำมันก็หลุดอ่ะมันหลุด
ถ้ามันเจอคลื่นแรงๆ
ข้างหน้าก็หลุดเนี่ย
ต้องลองดูแต่ถ้าไหนลองเทสแบบนี้สิลูก
มันฉีก
เอาคนออก ให้เหลือคนแค่นิดเดียว เนี้ยเทสแบบนี้เอาคนออก
อะไร เนี่ย
นี่ไงเอาคนออกแบบนี้เอาคนออกแบบนี้นี่
อันนี้น้ำมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะลอยได้ไหมถ้าเราบรรทุก
ไม่ได้
ได้แล้วเห็นไหมเราต้องบรรทุกให้ขนาดที่พอดีไม่ต้องเอาคนให้เต็มลำใช่ไหม ต้องบรรทุกขนาด คนที่พอดีใช่ไหม อันที่มันอยู่ในโฟมแล้วไม่ต้องเอาออกหรอกมาเลือกเอาเนี้ย นี่เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นไหมเราเอาคนออกเนาะบรรทุกคนน้อยๆนี่น้องทันบรรทุกคนน้อยๆสิ
แม่ วันนั้นทำได้ใช่ไหมเมื่อกี้แม่ไม่รู้ใช่ไหม
เราต้องเทสไงคะมันคือหลักวิทยาศาสตร์แรงโน้มถ่วง ต่างๆเนาะ
แม่น้ำมันกินเข้าไป
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ใช่ ไม่เป็นไร
น้องทันลองดูสิเรือลำนี้จะลอยได้ไหม
แม่
ลอยได้เหมือนกันเห็นไหมทุกคน เราต้องบรรทุกคนน้อยๆเรือเราถึงจะลอยได้โอเคเดี๋ยวเรารอ แก้ไขก่อนนะ ท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราบรรทุกคนที่ขนาดพอดีอะค่ะมันก็จะทำให้เรือที่เราเตรียมไว้เนี่ยลอยได้เนาะแต่ถ้าเราบรรทุกหนักเหมือนเดิมเนี่ย
แต่โฟม เดี๋ยวก่อนแต่โฟมอ่ะมันหนักเกินไปมันก็ทำล้มง่าย
เพราะว่าฐานมันไม่เท่ากันแต่ถ้าเราบรรทุกเต็มลำคอยดูนะบรรทุกเต็มลำเรือเราจมไปเลยค่ะ
นะ เนี่ย อันนี้ก็จมนะ
เห็นไหมครับ
อันนี้ไม่จมครับ
แต่พอถึงไม่จมแต่ฐานมันไม่พอดีใช่ไหม
นี่นะ
นานๆไปมันอาจจะทำให้
เนี่ย
เรือเราคว่ำได้
เห็นไหม ไม่จมสองอันเลย
ฟังก่อนพี่ได้อย่าเพิ่งเอาลงแต่ถ้าฐานไม่เท่ากันเนี่ย เอียงไม่เท่ากันเนี่ยมันอาจจะทำให้เรือเราคว่ำได้
แม่ อีกแล้ ว
แต่น้องทันไม่เอาน้ำเข้าไปถ้าเรือเข้าไปในน้ำอ่ะมันถ้าน้ำเข้าไปในเรือมันก็จะทำให้เรือเราคว่ำได้ใช่ไหม
ใช่มันจะทำให้เรือเราจมแบบนี้นะคะแบบ
เนี่ย แต่มันก็จะไม่สามารถลอยได้ใช่ไหม
แม่ทำให้จมแบบนี้นะถ้าน้ำเข้าไปเรือจม
อือหือ
อย่างนี้เลย เข้าใจปะ
โอเค เนี่ยไหนเห็นไหม
เรือไม่รอดอะ
เนี่ยเห็นไหมเกือบไม่รอดแล้วเราก็สามารถเทสจนว่าเราหาวิธีว่าจะทำยังไงให้เรือเราไม่จมใช่ไหม
ไอโฟมมันเกะกะจังอะโฟมเกะกะ
ใช่ไหม ปิดคลิปกับท่านผู้ชมก่อนวันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ทุกคนสวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
น้องทันบ๊ายบาย โอเค